เนี่ยนะคะ จงแยกตัวประกอบตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วโจทย์บอกว่า x บวก y ยกกำลังสองแล้วก็ลบสี่ เราก็เลยมองอยู่ในรูปของกำลังสอง ผลต่างกำลังสองเนาะ หน้ากำลังสอง ซึ่งหน้าก็คือ x บวก y หลังก็คือสองยกกำลังสอง เราก็เลยได้หน้ามาแล้ว แล้วก็ได้หลังมาแล้ว ก็เป็นบวกตัวหนึ่งลบตัวหนึ่ง เนี่ยค่ะ อ่ะ ข้อต่อไปมันยากขึ้นนะ ซับซ้อนขึ้นนะ แต่มันมองออกอะ คล้ายๆกับโจทย์ข้อนี้เหมือนกัน เหมือนกันเลย เนี่ย ข้างหลังเริ่มยากแล้ว เมื่อก่อนนี้เป็นสี่ เดี๋ยวนี้เป็น z มันก็ไม่มีอะไรที่มันแตกต่างไปจากเดิมหรอก เพราะว่ามันคือหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง ซึ่งหน้าเนี่ยเรารู้อยู่แล้วมันคืออะไร x บวก y นะฮะ หลังคือ z หลังคือ z นะคะ แล้วก็ตรงกลางก็เป็นบวกตัวหนึ่งลบตัวหนึ่งแค่นั้นเองนะ ข้อต่อไปนะ เห็นว่าเป็น สาม เอ บวก สอง บี อันนี้ข้อนี้นะ จะทำให้เรางงมากเลย เพราะมันมีความซับซ้อนของตัว ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะ มันก็คือหน้ากำลังสองเนี่ยเห็นไหม หลังกำลังสองเนี่ยเห็นไหม หน้าคืออะไร สองวงเล็บนะคะ หน้าคืออะไร หน้าคือ สาม เอ บวก สอง บี อ่ะ สาม เอ บวก สอง บี นี่ก็ สาม เอ บวก สอง บี อ่ะ ข้างหลังล่ะ หลังคือ สอง เอ บวก สาม บี สอง เอ บวก สาม บี โอ้ สอง เอ บวก สาม บี อืม แล้วก็หน้าเป็นลบ ลบตัวหนึ่งบวกตัวหนึ่ง ดูยุ่งยุ่งเนาะ เพราะว่ามันพอกระจายแล้วมันก็ใหญ่ นี่ก็ใหญ่ขึ้นเยอะเลย แต่ว่ามันคือตัวเนี้ยเอามาแยก เขียนใหม่ให้เห็นเลยชัดๆนะ เขียนใหม่เลยนะ วงเล็บมันต้องใหญ่หน่อย เพราะว่าหน้าก็ใหญ่หลังก็ใหญ่ หน้าใหญ่หลังใหญ่ค่ะตัวนี้ เอาหน้ามาค่ะหน้า หน้าวงเล็บหนึ่ง หลังวงเล็บหนึ่ง หน้าวงเล็บหนึ่ง หลังวงเล็บหนึ่ง หน้าคืออะไร สาม เอ บวก สอง บี อ่ะ หน้าคืออะไร สาม เอ บวก สอง บี หลังคืออะไร สอง เอ บวก สาม บี หลังคืออะไร สอง เอ บวก สาม บี แค่นี้ไม่มีอะไร แล้วก็ใส่บวกตัวหนึ่ง ลบตัวหนึ่ง นี่แหละคืออันเดียวกันนะคะ แต่ว่าเอามาเขียนให้มันชัด คือขยายเพราะว่าเนื้อที่มันไม่พอ เอาละ ข้อต่อไปก็ใกล้เคียงกับข้อเมื่อกี้นะ โจทย์ออกมาลักษณะว่า สอง เอ ลบ สาม บี ยกกำลังสอง เห็นไหม ลบด้วยอะไร สาม เอ ลบ สอง บี ยกกำลังสอง ก็เหมือนกันเนี่ย อันนี้ก็หน้ากำลังสอง อันนี้ก็ลบหลังกำลังสอง คือกระจายได้เลย เป็นวงเล็บใหญ่ๆอ้วนๆ เพราะในวงเล็บนี้ก็ต้องมีหน้าที่อ้วน หลังที่อ้วน หน้าที่อ้วน หลังที่อ้วน อ่ะ หน้าอ้วนมา สอง เอ ลบ สาม บี หน้าอ้วนมา สอง เอ ลบ สาม บี หลังอ้วนมา สาม เอ ลบ สอง บี ใช่ไหม อ่ะ หลังอ้วนมา สาม เอ ลบ สอง บี แล้วตรงกลางทำไง บวกตัวหนึ่ง ลบตัวหนึ่ง จบแล้ว คือดูยุ่งเฉยๆ แต่ว่าอยู่ในรูปของผลต่างกำลังสองมันก็ไม่ไม่ยุ่ง ไม่ยากนะคะ ทำได้ เพียงแต่ว่าเอออาจจะดูแล้วเหมือนจะเยอะอะไรเงี้ยนะคะ แต่มองให้มันเป็นกำลังสองรู้ว่าไหนหน้าไหนหลังก็จบแล้ว